แนะนำบท อัลบายินะห์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีร์และพวกบูชาเจวิตนั้น จะไม่พ้นจากหลักเชื่อถือของพวกเขา จนกว่าจะได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมาอย่างพวกเขาคือศาสนทูตท่านหนึ่งจากอัลลอฮ์เพื่ออ่านคัมภีร์อันบริสุทธิ์ให้พวกเขาฟังในคัมภีร์นั้นมีบัญญัติอันทรงคุณค่าและบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบนั้น ไม่ได้แตกแยกกัน เว้นแต่หลังจากที่ได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้วและพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาให้กระทำอื่นใด นอกจากเพื่อเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์เป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง และปฏิบัติละหมาดและจ่ายซะกาตและนั่นแหละคือศาสนาอันเที่ยงธรรมแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีร์และพวกบูชาเจวิตนั้นจะอยู่ในนรกยะฮันนัม โดยจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลชนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ที่ชั่วช้ายิ่งแท้จริง บรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีทั้งหลาย ชนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ที่ดียิ่งการตอบแทนของพวกเขาณที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาคือสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพรณเบื้องล่างของมัน มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านโดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล อัลลอฮ์ทรงปิติต่อพวกเขาและพวกเขาก็ยินดีต่อพระองค์นั่นสำหรับผู้ที่เกรงกลัวต่อพระผู้อภิบาลของเขา